ดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงจากพื้นขึ้นไปในแนวดิ่ง 10 เซนติเมตรด้วยความเร็วคงที่ บันทึกค่าของแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริง และระยะทางที่ถุงทรายเคลื่อนที่ จัดรอกเดี่ยวตายตัว ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงในแนวดิ่ง ให้ถุงทรายเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ดึงถุงทรายให้เคลื่อนที่ขึ้นไปได้ระยะ 10 เซนติเมตร อ่านค่าของแรงจากเครื่องชั่งสปริง บันทึกระยะที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ จัดรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงในแนวดิ่ง ให้ถุงทรายเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ดึงถุงทรายให้เคลื่อนที่ขึ้นไปได้ระยะ 10 เซนติเมตร อ่านค่าของแรงจากเครื่องชั่งสปริง บันทึกระยะที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปรียบเทียบแรงที่ใช้ในการดึงถุงทรายโดยใช้รอก พบว่า รอกเดี่ยวตายตัวไม่ช่วยผ่อนแรง รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ช่วยผ่อนแรงได้ครึ่งหนึ่ง เมื่อคำนวณงานในการดึงถุงทรายให้เคลื่อนที่ขึ้นไปโดยดึงขึ้นตรงๆ กับดึงผ่านรอกเดี่ยวตายตัว หรือรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ พบว่า มีค่าใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน
จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่าการใช้รอกมีได้ 2 ลักษณะครับ คือรอกเดี่ยวตายตัว และรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ โดยรอกเดี่ยวตายตัวจะไม่ผ่อนแรงครับ แต่จะเห็นว่ารอกเดี่ยวตายตัวนี้ช่วยเปลี่ยนทิศทางการออกแรงได้ครับ ดังนั้นรอกเดี่ยวตายตัวจึงเอาไว้ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานได้ครับ แต่รอกเดี่ยวเคลื่อนที่ช่วยผ่อนแรงได้ครับ ซึ่งถ้าเราไม่คิดผลจากแรงเสียดทาน รอกเดี่ยวเคลื่อนที่สามารถผ่อนแรงได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ และเหมือนเดิมครับ ค่าของงานในการยกแต่ละครั้งจะใกล้เคียงกันครับ เราจะพบรอกในอุปกรณ์ที่ใช้ยกวัตถุครับ เช่น เครื่องออกกำลังกาย เสาธง หรือรถเครน โดยในการใช้งานจริงๆนั้น อาจนำรอกหลายๆ อันมารวมกันเป็นระบบรอก ซึ่งจะช่วยทำให้ผ่อนแรงได้มากยิ่งขึ้นครับ